มันบ่ฮู้จะย่ำกิ่งไหน มันหันกิ่งโดๆ มันก็ซัดแล้วนะ เกือบตาย เกือบไม่ได้โม้ อุ้ย นั่งจ้อยกัน อากาศร้อนๆ ครับ ไม่ได้ไปอะไรมากมายเนาะช่วงนี้
ใช่
อากาศร้อนๆ
ไปคนเดียวนะ เป็นลม มีใครเห็น
เป็นลม ลมพับนะ อุ้ย ลั่นไปแล้วครับ เหยียบปลายนิดเดียวครับ ไป เซียนบิว รู้จริงครับ นกหมายนี่ เอ้ย แล้วก็เป็นเรียกใส่กุกด้วยเนาะ จ่าแดงเนาะ โอ้ เรียกใส่กุกด้วยนะครับผม ยอม ต้องยอมหมายนี่ ของจอยนี่ก็ปะโถโถ เมากันเละ เมากับเอาลำโพงมาใส่ละ โอ้ครับ ยอมเลยครับผม รู้ครับผม เหมือนกับมันบินโฉบเนาะ พี่แดงเนาะ
ใช่ ใช่
เหมือนกับมันบินโฉบ ไม่
โฉบเล่นเฉยๆ
เออ โฉบเล่น โฉบแตะ เหมือนกับไม่ลงเหยียบอะ ลงโฉบ บังเอิญมาเจอค้อนไอ้ลั่น ไวต่อความรู้สึกไง <laughs> ถ้ามันลงย่ำเต็มๆ เนี่ยฮะ โดนเนาะ จ่าแดงเนาะ
โอ้ ถ้ามันลงทั้งตัวโดน
โดน นี่คือโฉบอะ โฉบ สังเกตมันเข้าแต่ละรอบเนาะ โฉบ โฉบตลอด ก็เป็นนกรู้ แถวนี้นกรู้
รู้จริง
ก็เขาถ้าจะยิงจะอะไรกันเนาะ โซนนี้ มันกลัว มันกลัว แถวนี้ครับ
เดี๋ยวเราเปลี่ยนหมาย
นี่นัก เอามานี่ สี่ขา เยอะแถวนี้ มันการเล่นกันตอนกลางคืนนะพวกเนี้ย นกระแวงไปหมด เดี๋ยวรอหมายต่อไปดีกว่าเนาะ ให้เซียนบิวไปจัดหมายต่อไปครับ โอเคแน่นอนเนาะ ไปทางอื่นดีกว่า ครับผม หมายที่ 2 หมายที่ 2 นะครับผมเนี่ย โอ้ย ดู อุปกรณ์ เซียนบิว ก็เป็นหมาย ชิวๆนะครับผมนี่ชิวบ่ชิวเขาดู ไม่เขาสามขามัน โอ้นี่อะไรอย่างเนี่ย
ของแต้ของแต้
คืออย่างใจ
ไปยิงว่าเมื่อคืนนี่
ของแท้ก็
โอ้ย
มันแน่นอนด้วย ตะโคตะโคงอยู่นี่นี่
ยิงตอนไหน
คืนไปเอารถแห่ไหม ว่า เอาครับเราดูเราชมหน่อยหมายสอง หมายสวยๆครับผมเนี่ย นก ปลาเลือปลาเจอ ต่อทำไมได้ตั้งไหนอ่ะ ก็ว่ากันเนาะโอเคเนาะ ใส่แล้วมาเดียวเนี่ยครับ พอแล้วจัดตอนที่ใส่ เปิ้นก็จีมาแต่นะใส่แล้วเปิ้นมานะ โอ้รถเขา ตัดข้าวโพดกำลังมานี่โอเคเนาะง่ายอุ้ยสั่งบิวลงมือเองนะเปิ้นว่าโอ้ยเผาหม้อหรือว่าอย่างนะ
เขาคนเนี่ย
กูมาจากเชียงรายหมดเด้
กุกมาจากเชียงไฮ้มันคืออะไรอย่างไรนะเนี่ยนะสั่งบิว
ของแท้ครับ ขั้วหนูครับขั้วหนู
ควาหนู
หัวอีสานหัวอีสาน
โอ
มาเด้อครับใครอยาก้แซ่บน้องกัน
ยนี่ เอาดอก
สูตรอำนาจเจริญ
สูตรอำนาจเจริญนี่มาเองแกก็โอ้เอาดอก
แม่น ไม่ มีแต่เขยได้อยู่นี่
โอ้ไอ้อย่างนะ
สามเขยพอได้อยู่นี่
สามเขยครับเขยเมืองแปร่ทั้งนั้นนะเนี่ย เขยเมืองแปร่นะเนี่ยมูจีเจ้าว่าคนตั้งนอกมาเนี่ยคนเมืองแปร่เหมือนกันแล้วเนี่ย มาเป็นเขยเมืองแปร่เอาคนแปร่คนเดียวโอ้นี่เป็นเขยหมดเด้อนี่นั่นนู่นนะ มายุ่งอย่างกับหลังรถเนี่ยฮะ ถึงบ่สว่าเนาะ แน่นอนเนาะพูด จอยรุ่นเสียงใหญ่อยู่ อู้เสียงใหญ่
เพี้ย เพี้ย เพี้ยไหม
เพี้ยก็เพี้ย
ดูเลย
จะเพี้ยละของจอยจะเพี้ยละ โอ้ย
อยู่ข้างหน้าแล้วนั่นน่ะ
เป็นกิ่งไหมปะ ไอ้จอยรุ่นอยู่
กิ่งไหนนี่
กิ่งไหน
หักทิ้งดูนี่นี่กิ่งนี่น่ะ
นู่นหน้านู่นกิ่งดำๆหน้านู่น
โอ้ หักทิ้งหักทิ้ง
ไอ้มีใบดำๆติดนะพี่แดง แจ้งหลึงพี่แดงกับนี่ โอ้ยของบิวก็เล่นฮะนะ
ตานี่งง
ไอ้จอยไปรุ่นฮันตางง เอ้าเฮีย
มันก็ได้คอนอยู่ดีแท้เนาะ
ไอ้จอยรุ่น มันยิ่งเสียงดีด้วยนะตัวนี้
ยึกยักยึกยักยึกยักอยู่อาการมันได้อยู่
แต่ที่แน่ๆไม่ใช่เทพนม
เออ
ตัวนั้นตัวนั้น อู้พี่แดง
เข้ามาหาก่อนดีตัวนึง
อ๋อของพี่แดงก็
ไอ้ตองก็ไอ้ตองก็ครู โอ้อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
บนไอ้ตองอ่ะ
เออบนไอ้ตอง
มีกล้องเดียว ดูเป็นตัวตัวไปก่อน เก็บเป็นตัวตัวไป
ช่วยกันดูนะตัวไหนจะเป็นเทพ
ดูดีนะ
ยกไหนตอง
เอาครับเอาครับโดดบ่โดดโอ้โหโดดไปกิ่งปุ่นพี่แดงเอ้ย
เรื่องอาการมันได้อยู่
เรื่อยๆลุ้นเรื่อยๆลุ้นเรื่อยๆ
อาการมันได้อยู่ยึกยักยึกยักอยู่
โอ้เอามองมองมองครับมอง ตามองตาเอาเอาเอา เอาเร็วเอา เอาโอ้ยล้มก็ล้มโอ้ยบางจอโอ้ยเร็วเร็วเร็ว
มันก็ได้คอนดีดีได้อยู่นั่นน่ะ
นี่ไง เรียบร้อยลุ้นเทพนมต่อครับผม อันนี้ไม่ใช่อันนี้ตัวหมายเซียนจ่อยมันวะโอ้ไปร้องเพลง พอตาก็งงร้องเพลงมามันอย่างนี้ดีใจอย่างมัน
นั่นเลยพ่อตานี่นั่นน่ะพ่อตาเขานั่นน่ะ โอ้ โซ่พ่อตาเลย
โอ้ยโซเขาอวดเขา อวดเขาร้องเพลงออกมาตาเขาก็งงแต่มันอย่างมีความสุขอย่างของมันต่อนก <laughs> เอา จอยข้าหมานคนเดียวกันรอบนี้ นี่ก็พันเนี่ยตกนู่ มาแปลงมาซ่อมอยู่นี่
ลมแรงลมแรง
โอ้นี่ครับ
อาจารย์ เอาวิจัยบ้างนี่
ไม่ได้ใส่ไม้นะครับไม่ได้ใส่ไม้ตัวนี้เนาะ
ก็ได้ยินเสียงอยู่
โอ้เด็ดนะตัวนี้เด็ดนะแต่ว่าใจเทพนมอะเทพนมอยู่สวนปุด หัวใจ
เทพมันอยู่ไอ้ตองนั่นไงนะคุยไอ้ตองอยู่นะครับ
คุณตัวนี้เสียงดีนะเนี่ย เสียงหายใหญ่กูกากูกา ไม่ได้ใส่ไม้เนาะไม่ได้ใส่ไม้อันนี้ ใส่ไม้ไอ้ตัวปุ่น มาตกนี่ตอนนี้ ลมแรงครับวันนี้
ดีนะใส่งามมันนี่ก็จีตกเอื้อน <laughs> ใส่งามไว้
โอ้ แข้งหรือเป็นงี้เหรอ แข้งแปลกๆ เนาะ เอ้า พี่
โอ้ย เซียนมาหำคนแล้วนี่ โอ้
ดูน้ำ ไหน ทำนาอีกนี่
นี่ได้ตรงไหน
นี่ได้ข้างในนี่นะ ตรงต้นมะพร้าวนี่
มีใครมาต่อก็แถวนี้
มีแต่พี่แกนี่แหละ เออ มาถึงถิ่นเซียนแล้วเลยนี่
ถิ่นเซียนนี่ ปะ ตายของก็ตาย
จาน โอ้ย เห็บ เห็บ
เห็บ เห็บ
เห็บ เห็บใส่
หมุน ปุ๊บ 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 เห็นละ มาเห็นละ มาหาปี้เห็นละ
เป็นยังไงอ่ะ ตำรา
โอ้ มันก็นั่นแล้ว ก็ได้ยินเสียงก็เห็นอยู่นะ แต่ดูแข้งมันดอก แข้งมันนั่นนะ แข้งไม่เหมือนเขาน่ะ ดู แข้งมันแปลกดีนะ เห็นไหม ดูอะ เนี่ย ดูแข้งมัน
นกเข้านกแกน
เออ เนี่ย แข้งมันแปลกดีดูอะ
แต่ว่าเสียงเพิ่นโตๆ เนาะ
เสียง
แล้วข้างหนึ่งแตก ข้างหนึ่งเกลี้ยง นี่ไงดู
เรียบร้อยครับ เซียนจอยจัดเถอะ
เสียงดีน้องตัวนี้
ติดไมค์ตัวนี้ครับ ติดไมค์ตัวนี้ แต่เข้าตัวนี้ ของอาจารย์แดงอีก เข้าพุ่นจะได้บุก
นั่งคุยเทพนมอยู่เลยนะ เจ้าของก็มาเมื่อกี้นี่
โอเคเนาะ โอเค เดี๋ยว
โอเคครับ โอเค
มา หมายต่อไปดีกว่า
ใช่ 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 ใช่
โอเค
เป็นไง เป็นไง เอ้ย กว่าจะปลดล็อกได้ครับผม เอ้ย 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 โอเค แน่นอน หวานจ้องเนาะ ไปเอาเนาะ อุ้ย เกือบบ่ได้ห้าเกียรติอะ ค้อนจานแดงนี่ อู้ เนาะ เล่นเอาลุ้นตั้งแต่เจ๊าฮดแลงนี่ เซียนบิว ช่างบิวช่างใหญ่ เนี่ย มันเกาะกิ่งเนี่ย มาได้กะเกาะแต่กิ่งเนี่ย จะเหลือหรือ โอ้ นี่ครับ
ห่าวดีนะ
แน่นอนครับผม
ปีกงามดี มันเสียงน้อยมันห่าวดีนะ ห่าวดี
อ่ะ แดงจัดการ
ออกมาวิจัยของจารย์
มาวิจัยค้อนของเปิ้นกำหนอ มันเป๋นจะได
มันได้มาจากทางไหน ค้อนนี่ เป็นแบบใดจังไหนนี่
เดี๋ยวก่อน เอานี่ก่อน แบตจะหมดแล้วเนี่ย
ค้อน ข้างดีนี่
มือบอนแต่น้องไปแกะเปลือกแกะอย่างของเปิ้น ตบมือ
น้อยกับตัวน้อยเนาะ
ตบมือเอามาฮะ มันแอ่นจะได้
นกมันไม่ได้กลัวดอก ค้อนนั่นน่ะ
มันกลัวอะไร เอาครับนี่
สวย สวยจริง
นี่ครับ เป็นนกต่อ นกต่อช่างบิวนะครับ นี่
เกือบแห้วแล้วครับ
เกือบแห้ว แต่ก็ไม่แห้ว ได้ค้อนหมานเปิ้นว่า อาจารย์แดงหมานนี่นะ สายหมานนี่นะ
ว้าว
ตั้งเลยตั๋ว ตั้งเลยตั๋ว ชื่อหยัง ชื่อหยัง
ชื่อหยัง
ตั้งเลยตั๋ว
ยังบ่ได้ตั้งชื่อมันเลย
เอ้า
โอ้ พะเนียดเป๋นไปเจ็บหัว
เห็นสองทาง
พะเนียดเม็ดซาวครับ เม็ดซาวเนี่ย
เห็นสองทางครับผม ในแบรนด์อาจารย์แดง
ดู ค้อนเปิ้นดู
ค้อนเรียวๆ งาม
มือบอน
เออ
เป๋นต๋าเปิ้นมันเนาะ มันหย่อง
ว่าแต่เหยียบ เปิ้นว่า เออ
ค้อนเนาะ สวยนะ ฮะ ค้อนสวย ค้อน
เป็นไง
มันสวยใช่ไหม ฝีมือใครอะ
ฝีมือ
ถ้าทาสีนี่น่าจะโอเคอยู่ด้วยเนาะ
เฮ้ย มันยังไม่ได้แต่งสีเฉย
นี่ไง
ขี้มินมาได้เนี่ย
เออ เอาขี้มินลูบหันก็หมานแล้วหันก็
สีมันก็สวย
ตี้แต๊มันย่ำวิดมาได้เหรอนี่ มันบ่ฮู้จะย่ำกิ่งไหน มันหันกิ่งโตๆ มันก็ซัดแล้วนะ เกือบตาย เกือบไม่ได้โม้ เกือบไม่ได้โม้ครับผม นี่ก็เป็นนกของช่างบิวนะครับผม อ่างก็จะประมาณนี้ มีหนุนอ่างเนาะ หนุนอ่างกับพะเนียดตั๋วสวยของเปิ้นเนาะ อาจารย์แดงมาแป๋งหื้อเปิ้นว่า
หมานอยู่ หมานอยู่ครับ เฮ็ดเทื่อแรก
เฮ็ดเทื่อแรก เกือบต๋าย เจอเหนียวๆ ตึงนั้นวันนี้นะ เจอแต่ไอ้ดงขี้เขา ดงเก่าเขาทั้งนั้นครับผม
หมานอยู่ หมานอยู่
แต่ก็หมานอยู่ครับผม นี่ครับ แน่นอนเนาะ แน่นอนเนาะ
เนี่ย เนี่ย
โอ้ย เศร้ามะ
นี่แบบนี้
แล้วก็เศร้าตกมาเป๋นรอบแล้วครับผม ไอ้ตั๋วนี้ตกมาเป๋นรอบละ บ่เป๋นหยัง ขันบ่แน่น หยอกตก 10 เมตรอะ โอ้โห สาวขึ้นเจ๋นปะโถ บนปุ่น โอ้โห
แต่มี 12 ก็จะใส่ 12
ก็คนแหมเมตรป๋ายยื้อไปก็เป๋น 2 เมตรแล้วดู 12 เมตรนั่นน่ะ ขึ้นสูงอะ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็มาต่อนกเล่นๆ กับ นี่เนาะ ช่างบิว ช่างบิวแล้วก็เซียนจ่อยอาจารย์แดงนะครับผม ต่อเล่นๆ พอได้ อันนี้เนาะ พอได้นั่ง นั่งจ้อยกันเนี่ยนะ อุ้ย นั่งจ้อยกัน อากาศร้อนๆ ครับ ไม่ได้ไปอะไรมากมายเนาะช่วงนี้
ใช่
อากาศร้อนๆ
ไปคนเดียวนะ เป็นลม มีใครเห็น
เป็นลม ลมพับนะ ครับ โอเคครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก โอเค แน่นอน หวานจ๊อกเนาะ